จะต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วย ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม เกมนี้ค่ะเกมนี้เป็นเกมแบบดูจากภาพก็ด้วย เป็นเม็ดแล้วอ่ะ คงน่าจะไม่มีอะไรหรอก โอ้มีปุ่มให้นอนด้วย เราเป็นคนชอบนอนเราเรา เราเป็นคนชอบนอนกินนอนกิน ดังนั้นเราก็นอนไปก่อนแล้วกัน เสียงอะไรฟันเนี่ย โอ้มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ด้วย เกมนี้ผมก็ได้เล่นไปก่อนนิดหนึ่ง โอ้ลูก โอ้มี โอ้ชิบหายแล้ว อ่ะทำไมบาดเจ็บแล้วได้ตังค์ปะ สงสัยทำประกันไว้แน่ ผมรวยครับ ผม ผมรวย ผมรวย อ่ะ อืมอืมผมรวยอ่ะ เฮ้ย อย่าเอาเงินไปปาเล่นแบบนี้สิ ช่างมันเถอะ โอ้ คอมโหจอ อยากมีแบบนายจังเลยตัวละครในเกมนี้เนี่ย เออ ห้องน้ำเนาะ เกมนี้มีดาวด้วย มีให้เจ็บด้วย ดี ต่อไปก็ทำอะไรต่อ มีโชว์รูมรถแล้วไง ให้มีลูกศรชี้มา อันนี้โทรศัพท์ อืม รู้แล้ว มีคาด้วย เสกรถได้ไหมเนี่ย อ้าว ต้องดูโฆษณาเหรอ ไม่เห็นจะบอกเลยว่าใช้รถคันหนึ่งจะต้องดูโฆษณาด้วย โห ไม่คุ้มเลย ไม่น่าอยู่ตรงนี้เลย ไอเวนเนี่ย เฮ้ย ตัวจะขึ้น ช่างมันเถอะ นั่งรถคันนี้ก็ได้ เมื่อกี้เสียงอะไร โอเค ขับรถไปก่อน ซิ่งเดอร์ซิ่ง คอยเป็นคนชอบซิ่ง มีเสียงรถตำรวจด้วย โอเค เป็นหมู่บ้านที่ดีจริงๆเลยเนี่ย อึ๊บดีบอ่า เดี๋ยว นี่มันคืออะไร มีที่มีโชว์รูมรถด้วยเหรอ โอ้อ่ะ ขับรถได้มั่วมากเลยเราเนี่ย โอ้ย อืม อันนี้คือโชว์รูมรถงั้นเหรอ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ตบ
O M G, this bad boy can fit so much meat under knuckles in it.
รถฉันหนึ่ง ทีโอ้ผมสามารถ คำนวณได้แล้วว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ เออเจ็ดแล้วกัน โอ้ มี โอ้ ตบได้ด้วย อ้าว อ๋อ ขโมยรถได้ด้วย ว้าว สนุกจังเลย ขโมยรถได้ด้วย เปิดในตับได้ด้วย ว้าว ทำอะไรต่อดี เออ โอ้ โทษทีครับ ชนรถคนอื่นเต็มเลย เป็นรถที่ดีนะเนี่ย นั่นคืออะไรวะ ไม่รู้ว่าใช่รถเราหรือเปล่า เออ เพิ่งเอาออกจากโชว์รูมรถจะบอกว่าใช่รถเราได้ไงฟะ ประหลาดจริงๆเลยเราเนี่ย อึบดีบอ่า กลายเป็นเกมจากเกมธรรมดากลายเป็นเกมแข่งรถซะงั้นเฮ้ย อู้ อู้ โอ้ชนได้ด้วย อึบดีบ เดี๋ยวสภา อืมสภางั้นเหรอ อืมนี่คงน่าจะเป็นรถของ ลุงคนนั้นนะ เออถูกชน ทับประกันชีวิตไว้แล้วไม่เป็นไรหรอก นี่คนรถของใครน่าจะเป็นรถของลุงคนนั้นแน่นอนอยู่หน้าสภาขนาดนี้ จะต้องเป็นรถของลุงคนนั้นไม่ใช่ จะไม่ใช่จะรถของใครล่ะถ้าอยู่อยู่หน้าสภาอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นเมืองหลวงเลยนะ โอ้เร็วด้วยรถของลุงประหยัดอ่ะ งั้นล้อชนงัดล้อ โอ้ยลงดีกว่า โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะเข้าไปได้ไหม เออ เฮ้ยสวัสดีครับมีอะไรไหมครับ มันจะไม่มีอะไรเลยนะ ขับรถไปดีกว่า เราเป็นคนดีดีจริงๆไม่เคยขโมยของใครด้วย แต่ในชีวิตจะยังไงขโมยแหละเลยช่างมันเถอะ เราพูดความจริงสิเรา อ่ะรถเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ได้เวลาซิ่งต่อแล้ว อืม ขับรถมาแถวนี้มีอะไรบ้างไหมเนี่ย โอ้อยากกินแฮมเบอร์เกอร์ว่ะขอกินหน่อยเด้อ รู้สึกว่าหิวขึ้นมาทันทีเรามีไม้เบสบอลด้วย มีประตูให้เปิดให้หวัดดีครับ เงิน เออเก็บได้ไหมน่ะ เออผมจะลองทดสอบระเบิดเกมนะครับ โอ้ดีด้วยเฮ้ยนี่แกขโมยอะไรไอ้ตีดตีดเดี๋ยวก็ฉันจะฟ้องตำรวจเลย ฮะนี่คุณจะฟ้องตำรวจนะเหรออย่าเลยครับอย่าเลย อย่าเลยนะครับอืมอย่าเลยแน่ อะไรดีทำไมนะ อ่ะพวกเขาอยู่ไหนนะ เอาอยู่ไหนฟะ ป๊อตนี่หว่าไม่กล้ามีเรื่องสิเฟ้ยโอ้โหป๊อตป๊อตว่ะกระจอก ป๊อตว่ะไม่กล้ามีเรื่องอ่ะ เฮ้ยไอหมอนี่จะป๊อตไหมวะเนี่ยเนี่ย เอาหายไปแล้วอย่าป๊อตสิเว้ย โหไม่เห็นจะมีอะไรเลยร้านนี้น่ะ โห ไรค่าป๊อตอ่ะ มีของให้ปล้นไหมน่ะ ร้านกล้วยหอมมีจะมีของให้ปล้นไหมนะ กับป๊อตอีกนะครับ เอาหนีไปไหนวะ โจ้วะ หายไปไหนวะ อืม เดี๋ยว ติดดาวหนึ่งดาวงั้นเหรอ เฮ้ยเอามานี่รถแกดูสวยนะ โอ้ตำรวจยิงปืนใส่ด้วยไม่สนเว้ย เร่งในตัดเข้าไปอีกเราจะหนีแล้วเว้ยอ้าว อ้าว เย่รอดแล้วไอเวนโอ้กระจอกว่ะตำรวจแถวเนี้ยไม่อืมไม่เหมือนจะจะ อืมกระจอกว่ะตำรวจแถวนี้ว่ะ เมื่อกี้ชนเมื่อกี้ไล่ฟาดคนอ่ะมีคนตาย แบบ มันป๊อตว่ะ ง่ายๆอ่ะมันหนีอ่ะมันมันกล้าป๊อตป๊อตใส่เราอ่ะเห็นไหมหนีรอดมาเลยอ่ะจอดใครตำรวจเนี่ย ทำไมตำรวจประเทศนี้กระจอกแท้จัง เฮ้ยอาหมอนี่อยากมีเรื่องว่ะอันดับแรกเราจะต้องขโมยเงินก่อนเอ้ยอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ตอนนี้ทำอะไรแกหรอหน้าไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวก็ตาย โอ้ยหนีว่ะป๊อตว่ะ ป๊อตว่ะ โจ้ ป๊อตอ่ะ โอ้ไม่มีใครเก่งๆเก่าๆมาเลยอ่ะ อืมมีแต่พวกปัดปัดอ่ะ โหไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ มีแต่พวกปัดปัดอ่ะ ฮะปล้นรถไม่ได้เหรอ อ่ะเดี๋ยวก็จะขับรถชนคนตายแหละนั่นน่ะ เอาติดหนึ่งดาวแล้วเราเนี่ย หนีก่อนเด้อ เอ้ยใครก็ได้มาให้ผลปล้นรถซะดีๆ อยากปล้นรถแล้วเนี่ย ช่วยด้วยครับตำรวจจะไล่ผมจับผมครับใครก็ได้ให้ผมปล้นรถที ขับรถหาส่วนกูหาสิแตกทำไมล่ะเดี๋ยวกูก็จับปล้นรถมึงหรอก แต่เสียดายนะวิ่งตามไม่ทันอ่ะ ไอ้พวกนี้ก็โดดบ้างอ่ะหรือว่าเสาไม้เป็นบ้องซะอีก ไอ้ไอ้หมอนี่อ่ะคิดว่าเก่าเหรอเอามาให้กูขับดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวกูจะพามึงขับหนีตำรวจอ่ะเจอได้เวลาเจอประสบการณ์ที่ท้าทายแบบนี้ไหมล่ะไอ้ก็เจอทำไมล่ะโอ้ย โอ้ยหนีรอดจากตำรวจแล้วง่ายๆนะ เออ จะกล้าหนีไปไหนวะโอ้ช่วยด้วยความโดนตำรวจ มันจะต้องไปฟ้องคุณตำรวจแน่นอนเฮ้ยหารถขับใหม่ดีกว่า ได้รถใหม่แล้วแป๊บเดียวอ่ะ ถึงแม้จะไม่มีนายปัดสำหรับหนีตำรวจก็ตาม นั่นนี่ขับชนเลยเนี่ยไอเวนกระจอกนะยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ร้านปืนเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง น่ามันใช่ว่ะ ดูดบ้องกันอยู่ใช่ไหม แน่ แน่ตายไปซะไอเวน โอ้มีงานให้กูเก็บด้วยว่ะไอพวกดูดบ้องเอ้ย ชุมนุมการเล่นพนันใช่ไหมล่ะอ้าวรถเหยียบก่อนนะอดได้ชัดดาวหนึ่งเลย ทำไมพวกนี้ฆ่าแล้วไม่เป็นไรวะสงสัยมันเป็นพวกดูดบ้องแน่นอน เอ้ยเดี๋ยวผมไปฆ่าพวกดูดบ้องเองครับคุณตำรวจ อ้าวผมฆ่าพวกดูดบ้องนะคะผมไม่ได้ทำผิดอะไร โธ่ หนีก่อนเร็ว ยี่แป๊บเดียวจะหนีรอดง่ายๆแล้วโหน่าเบื่อว่ะ จะฆ่าคนให้ก่านเมืองไปเลยไอเวน ตำรวจเกมนี้ก็จอกว่ะอ่ะขนาด ขนาดมันชนคนแหละขนาดนี้มันยังอันนั้นเลยโห อันนี้อะไรเนี่ย น่าเล่นว่ะ ให้สูตรดเนี่ยเหรอนี่เรากลับตัวกลับใจแล้วงั้นเหรอ ไม่ลงห่วงเว้ย ชุดแรงขึ้นสักหน่อย เออเราเป็นแชมป์ชุดบาสมาก่อนนะไอ้ไม่มีวันแพ้หรอก ว้าว หายไปไหนวะลูกบาสอะ เราน่ะเป็นแชมป์ชุดบาสมาก่อนไม่มีวันชุดลงหัวทุกรอบอะเห็นไหม ไม่น่าพูดเลยเป็นลาง โอ้ เย่เห็นไหมสุดยอดปะล่ะ เรานี่สุดยอดจริงๆเลยนะอ้าว เออสุดให้ลงสิเว้ยอ้าวเมื่อกี้ก็ลงนะไอเวน โอ้ย เฮ้ย ทำไมสูตรไม่ลงห่วงเลยวะ
You could do it.
ทำไมเริ่มสูตรไม่ได้วะเห็นไหมเก่งไหมล่ะ ชุดโดนทุกรอบเมื่อกี้ก็แค่อ่อนให้เฉยๆอะ น่ะเห็นไหม ชุดเก้าครั้งแล้วอะสิบจะสิบครั้งแล้วง่ายๆอะเห็นไหมสิบเอ็ดครั้งเลยด้วยซ้ำว่าชุดสองแต้มอะเห็นไหมสุดยอดเราเรานี่สุดยอดจริงๆเลยอะน้องๆอะพ่ออะสุดยอดอะเนี่ยเห็นไหมว่า อ้าวทำไมไม่โยนอะ โอ้ ได้ตังค์รอบสิโอ้โอ้ได้มาร้อยยี่สิบเลยหลังฟาร์มตันตังชั้นชั้นดีโอ้เดี๋ยวจะหล่อเอาตังแกให้หมดตัวเลย นี่แน่อ้าวไม่โดน จะจะหล่อเอาตัง เฮ้ยโกงซะแล้วอย่ากลับรู้ว่าจะกูจะเอาหล่อเอาตังให้หมดตัว โอ้ยโกงซะแล้ว เฮ้ยทำไมมันขี้โกงขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ย กูเห็นไหมได้สี่เลย เห็นไหมได้ห้าแล้วเนี่ย เนี่ย พี่อัดเก่งอะครับน้องๆอะอ้าวแหละโยนแรงเกิน ฉันจะเอาหล่อเอาตังแกให้หมดตัวเลยนะ ฉันจะหลอกเอาตังแกให้หมดตัวอ้าว นี่แน่จะหลอกเอาตังแกอ้าว ฉันจะหลอกเอาตังแกไอเวน ให้หมดตัวเลย อ้าว ทำไมอยากกลับรู้ว่าตูจะเอาตังแกให้หมดตัวทำไมทำให้ตู โยนกะขึ้นเห็นเร็วได้ตั้งแปดอ่ะ ทำไมฝีมือกูมากะลงแต่ก็ไอ้หมอนี้รู้เลยว่ากูนั้นแบบจะหลอกเอาตังกูให้ มึงให้หมดตัว โอเค อ้าวคราวนี้โยนแรงเกินไป เห็นไหมโยนได้หนึ่งแล้วอ่ะจะสู้ได้ตั้งสาม เนี่ย เย่ลงห่วงแล้ว โอ้ โอ้โยนห่วงเห็นไหมโยนโดนทุกรอบอะพี่มันเก่งอะ เห็นไหมพี่มันเก่งอะโยนโดนทุกรอบอะ เห็นไหมพี่มันเก่งอะโยนโดนทุกรอบอะ เห็นไหมพี่มันเก่งอยู่แล้วพี่ไม่มีวันแพ้หรอกนะเห็นไหมพี่มันเก่งอ้าวเมื่อกี้ก็โดนลงห่วงไปแล้วไม่ใช่เหรอ โคขี้โกงนี่หว่า เนี่ย เงินเมื่อกี้ก็แค่อ่อนให้อะไม่อยากเอาเงินคนให้หมดตัวเฉยๆเมื่อกี้มึงก็บอกว่าจะหลอกเอาเงินกูให้หมดตัวไม่ใช่โอ้ทำดีมากทำดีมากกูจะได้ขโมยสกอร์มึงแล้วก็เอาไปหลอกคนอื่นให้หมดตัว โอ้กระจอกว่ะนี่ขนาดฉันยังทำได้เลยนะเนี่ยเอาไปร้อยสิบบาทก็พอ โพ่น่ะ ช่างมันเถอะฆ่าคนเล่นดีกว่า โอ้ยไอ้พวกรถเดินสวนทางมาไม่ฆ่าคนเยอะกว่ากูเลยด้วยซ้ำนั่นเนี่ยเออหมายถึงประสบอุบัติเหตุมันมันแค่อุบัติเหตุนะมันเราไม่ได้ตั้งใจฆ่าคนสักหน่อยยังมาแถอีกกูเนี่ย เนี่ย หรือไอ้หมอนี่มันหน้ามันใช่ว่ะ ดับเงินมาด้วยแต่เราแต่เราอะกลัวตำรวจ นายว่าคนอ่ะให้กูทำ double kill สักดีๆเป็นไม้รถแดงชิบหายเลยนะ อ้าวเมื่อกี้เวิร์ดอ่ะ โอ้ไม่มีคนเกลื่อนถนนเลยวันนี้อ่ะ โอ้อย่าซนคนเกลื่อนถนนนะเหมือนในเกม จี ที เอ อ่ะ ไม่เหมือนในเกม จี ที เอ เลยไอเวน มีฮอมาด้วยมีฮอนมาด้วย นี่จะนี่สงสัยมีคนหัวร้อนแถวนี้ ก็เลยมีฮอนมาเออไหนๆก็มาแล้วมาตรวจเช็คร้านปืนสักหน่อย ไม่เป็นไรทำประกันมาแล้วได้บวกสามบวกสาม บวกหนึ่งด้วยอืมไปเช็คตรวจเช็คร้านปืนสักหน่อย ไหนไอเวนมีปืนอะไรดีๆไหม
You like it?
อืมเลือกจากอะไรดี เออปืนพกก่อนแล้วกัน โอเคได้เวลาตามล่าคนแล้ว เจาะยางอ้าวเจาะยางไม่ได้แฮะเกมนี้ไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่ ไม่มีคนไม่ค่อยมีคนเลยเนี่ย กะจะยิงคนสักหน่อยนะ เล็งดีๆลากหัวคมๆเอาลากหัวคมๆแล้วไม่ตายกันเหรอ ลากหัวคมๆตำรวจแน่จริงมาดิ หืมตำรวจไหนอะตำรวจอะไม่เห็นจะมีเลย โห โอ้ อ่ะมีปุ่มให้สโลว์ด้วยเหรอ ฮึบยิงอย่างใครใคร เออ เออยิง อ่ะ รอ reload กระสุนก่อนเหรอ ปังปังละหัวละหัว อ้าวอย่าคิดว่าจะหนีไปไหนนะไม่รอดหรอกแกน่ะละหัวคมคมเฮ้ยมีหลายคนเลยแถวนี้ อุ้ยเงินโอ้โอ้นี่แน่ เอาตังค์มานี่ซะ อย่าคิดว่าจะหนีไปได้นะเออ อ้าวอะไรตำรวจมาแล้วเออเออ ตายซะ ตูไม่ยอมให้ตำรวจจับง่ายๆหรอก ฮึ โอ้ยยิงไม่โดนเลยเนี่ย เออตายซะตำตายซะไอเวนเนี่ย เออตายซะ แล้วเอาตังค์มาซะ นี่เรายังไม่คดีฆ่าตำรวจนี่ยังไม่ร้ายแรงเลยเหรอเนี่ย ทำร้ายเจ้าหน้าที่เลยนะเนี่ย คดีเนี้ยมันจะต้องหนักหน่อยไม่ใช่เหรอเนี่ย อะไรเนี่ย มีช่วยว่า ฆ่าตำรวจได้โอ้ดีจริงๆเลยเราเนี่ยเก่งเก่งๆเนี่ย ว่าว่าคดีเราคงน่าจะยังไม่หมดนะอะไร เก็บตังค์ก่อน สงสัยโดนข้อหาขโมยด้วยนะเนี่ย ปึ๊บเล็ง ยิงยิงละหัวคมคม ละหัวคมคมคิดว่าเก่งเหรอคุณตำรวจ เออมันก็มีปืนเหมือนกับเรา ตายซะไอวีน ตายซะตายซะไอวีน เอาตังมานี่ด้วย เราเป็นคนขี้งกเอาตังมาด้วย อยากดวลปืนเหรอคุณตำรวจนี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะอยากดวลปืนเหรอ นี่ไงนี่ไงอยากดวลปืนเหรอ มันฆ่าตำรวจตายแล้วเนี่ย ขอหนีคดีก่อนละพอใจแค่นี้ล่ะบ๊ายบาย เนี่ยขโมยคดีหนักเลยสองดาวเนี่ยใครใครไก่ย่างห้าดาวหรือเปล่า เนี่ยคดีหนักเลยเนี่ยกลับบ้านก่อนละบ๊ายบาย เร่ง speed โอ้คนมาหลายคนเลยชนแม่มชนชนคดีหนักเลยนะเนี่ยเออชน ถ้าคนตายเกลื่อนถนนคดีหนักเลย อืมเอาเป็นว่าจะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เราสร้างคดีหนักมามากพอแล้วบ๊ายบายด้วย เออสร้างคดีหนักเดี๋ยวผมหนีโทษก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะหนีโทษก่อนล่ะ เออพวกตำรวจกระจอกว่ะแป๊บเดียวหนึ่งข้าจะหนีรอดได้แล้วนะไอเวนกระจอกแท้ว่ะ กระจอกยิ่งกว่าตำรวจประเทศแต่ ไม่เลยเดี๋ยวเขาจะมาจับกู ต่อให้ไม่พูดถึงเรื่องการเมืองเขาพูดถึงตำรวจเขาก็คงน่าจะมาจับตัวกู เย่รอดแล้วบ๊ายบาย